สะท้อนคิดสัปดาห์ที่สาม ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง อาจารย์ให้นักศึกษาเช็คชื่อโดยการเปิดกล้องถ่ายรูปแล้วแคปหน้าจอ ส่งมาใน Classroom ก่อนเวลา เก้าโมง จากนั้นให้นักศึกษาตอบคำถามในโปรแกรม Padlet โดยให้นักศึกษาทำหัวข้อที่หนึ่งบอกความพร้อมในการเรียนรู้ระดับ หนึ่งถึงสี่ พร้อมให้เหตุผลประกอบ ส่วนใหญ่นักศึกษาจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ สาม และ สี่ และให้นักศึกษาทำหัวข้อที่สอง ลักษณะเด่นของนักศึกษาสี่แบบสี่ทิศ ให้นักศึกษาเลือกเพียงอย่างเดียว โดยพิมพ์คำว่ากลุ่มนี้ครับค่ะ ให้ตรงตามทิศที่เราเลือกทั้งสี่ทิศ จะประกอบด้วยทิศที่หนึ่งกระทิง ทิศเหนือ ธาตุไฟ ธาตุกาย นิสัย เปิดเผย จริงใจ มุ่งมั่น กล้าเผชิญ ตรงไปตรงมา รักความยุติธรรม รักพวกพ้อง ปกป้องลูกน้อง ชัดเจน เน้นเป้าหมาย กล้าตัดสินใจ พึ่งตนเอง มีศักดิ์ศรี ชอบทำมากกว่าพูด ก็แค่แข็งนอกอ่อนใน ทิศที่สองหมี ทิศตะวันตก ธาตุดิน ธาตุคิด ซ้าย นิสัย เตรียมพร้อม ชอบความเป็นระเบียบ มีหลักการ ชอบวางแผน มีเหตุผล สมบูรณ์แบบ รักสันโดษ มั่นคง มีพื้นที่ส่วนตัว ชอบความสงบ เปรียบเทียบหาสิ่งที่ดีที่สุด คุ้มค่า ปลอดภัย สม่ำเสมอ เนียบ ทิศที่สาม อินทรีย์ ทิศตะวันออก ธาตุลม ธาตุคิด ขวา นิสัย ความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ มองภาพกว้าง ภาพรวม มีอิสระ คิดนอกกรอบ ชอบการเปลี่ยนแปลง มีเอกลักษณ์ พบปัญหามีทางออก ชอบสิ่งใหม่ ชอบเรียนรู้ ศิลปิน ยืดหยุ่น มีทางเลือก ทิศที่สี่ หนู ทิศใต้ ธาตุน้ำ ธาตุใจ นิสัย แคร์ความรู้สึก ขี้เกรงใจ ห่วงใย ใจเย็น ชอบดูแล ใส่ใจผู้อื่น ประสานไมตรี เน้นความสัมพันธ์ ไม่ชอบขัดแย้ง ให้ทำกิจกรรมทั้งสองหัวข้อนี้เสร็จก่อน เก้าโมง จากนั้นให้ทำกิจกรรมหัวข้อที่ห้า ดูคลิปคนไทย สี่จุดศูนย์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วตอบคำถามในข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ฉากไหนบ้างที่นักศึกษาจำได้ ห้าจุดสอง ฉากไหนสะเทือนใจที่สุด เพราะเหตุใด ได้เรียนรู้อะไรบ้างในหัวข้อนี้สามารถทำล่วงหน้าได้ พอเข้าเวลาเรียนกิจกรรมที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องการฟังอย่างลึกซึ้ง อาจารย์ให้จับคู่โดยใช้ซูมห้องย่อย โดยให้เลือกหัวข้อที่ฝึกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ให้คนหนึ่งเป็น A อีกคนหนึ่งเป็น B A เริ่มเล่าก่อน B ฟัง โดยไม่มีการถามอย่างเด็ดขาด ฟังให้ถึงใจ เก็บรายละเอียดของผู้เล่า พยักหน้าได้เป็นช่วงๆ หรือพูดครับค่ะ เป็นช่วงๆ เพื่อแสดงให้รู้ว่าเรากำลังฟังอยู่ เมื่อ A เล่าจบ B ทวน จากนั้น A บอก B ว่าเขาฟังได้ละเอียดระดับใด มีส่วนใดที่สำคัญที่ A เล่าแต่ B ไม่ได้กล่าวถึง ในฐานะที่ผู้เล่ารู้สึกอย่างไร ในฐานะผู้ฟังรู้สึกอย่างไร ตอบในคอมเมนต์ในหัวข้อที่สาม แล้วก๊อปปี้ส่งใน Classroom ต่อไปจะเป็นกิจกรรมเรื่องสภาพการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านของตนเอง โดยใช้กลุ่มดังนี้ มีทั้งหมด หก กลุ่ม จากนั้นอาจารย์ให้นักศึกษาที่ไม่สามารถฟังภาษาไทยถิ่นใต้ได้เข้าใจให้แจ้งชื่อในคอมเมนต์ในโปรแกรม Padlet แล้วอาจารย์เปิดหนังตะลุงของน้องเดี่ยวกับแบงค์ชาติเตือนภัยทางการเงิน ให้นักศึกษาที่พูดใต้สอนนักศึกษาที่พูดใต้ไม่ได้ และให้บอกมุกตลกมาหนึ่งมุก รู้สึกอย่างไรในเรื่องการฟังให้ถึงใจ ในฐานะผู้พูดรู้สึกสบายใจและรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนคอยรับฟังเรื่องราวที่เราพูด ในฐานะผู้ฟังรู้สึกได้เปิดใจในการรับฟังเพื่อนและได้สนิทกับเพื่อนมากขึ้น และในด้านเทคโนโลยี รู้สึกว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ได้แง่คิดแนวคิดอะไรบ้าง ในการฟังด้วยใจทำให้เราได้เห็นมุมมองของเพื่อนแต่ละคน และในด้านโซเชียลมีเดียเริ่มเข้ามามีบทบาท มีข้อดีมากมาย แต่มีข้อเสียเช่นกัน เปรียบเสมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน นำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตและการทำงานได้หรือไม่อย่างไร การฟังเป็นตัวช่วยในการพัฒนาทักษะการพูดของเราได้ และการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีทำให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และยังทำให้สนิทกันได้มากขึ้น ในด้านเทคโนโลยีจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราสะดวกสบายมากขึ้น อะไรหรือปัจจัยใดที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในวันนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านมีความเร็วสูง การกินอาหารเช้าทำให้มีแรงในการเรียน บรรยากาศในตอนเช้าดี ลมพัดเย็นสบาย ปัญหาและอุปสรรค ไม่มีปัญหาและอุปสรรคในการเรียนครั้งนี้